สวัสดีครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาลีกยุโรปเคลื่อนไหวอีกแล้วนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ ต้องปักหมุดเอาไว้ครับ เพราะว่าลีกเอิงของฝรั่งเศสครับหรือว่าสหพันธ์ของฝรั่งฟุตบอลของฝรั่งเศสนั้น ตัดสินใจ ตัดจบยุติการแข่งขันเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ผู้นำของประเทศนะครับทางเอดูอาร์ฟิลิปเนี่ยออกมาประกาศว่าห้ามมีการแข่งขันห้ามมีอีเวนต์กีฬาเนี่ยจนถึงเดือนกันยายนเพราะฉะนั้นเนี่ยขอบเขตเวลาในการกลับมาให้เตะ ทันในซีซั่นนี้ก็เป็นอันจบไปนะครับเพียงแต่ว่าทาง ประธานสหพันธ์ฟุตบอลของฝรั่งเศสเนี่ยนะครับ แนวเลแกรตเนี่ย ก็ยังยืนยันว่ามันไม่ใช่เป็นการโมฆะนะครับเป็นการตัดจบยุติการแข่งขันแล้วก็หาแนวทางเพื่อจะสรุปผลการแข่งขันต่อไปนะครับ มีแชมป์มีเลื่อนชั้นมีตกชั้นเหมือนเช่นเคยนะฮะคราวนี้เนี่ยมันมีคำถามต่อเนื่องอีกครับว่าอ้าวแล้วแบบนี้เนี่ยพรีเมียร์ลีกถ้าเกิดว่าตัดสินใจแบบลีกเอิงของฝรั่งเศสเนี่ยคือ ยุติการแข่งขันเนี่ยนะครับมันจะมีแนวทาง ตัดสิน ผลการแข่งขัน แบบเดียวกันหรือเปล่าคล้ายคลึงกันหรือเปล่านะฮะคำตอบก็คือใช่ครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ย มันมีการประชุมกับทางยูฟ่าเมื่อประมาณสัปประมาณสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับเรื่องของ หาแนวทางหาแนวคิดครับว่ามันจะลงเอยแบบไหนถ้าไม่สามารถกลับมาเตะกันได้จริงๆนะครับ ข้อแรกนะฮะข้อแรกคือง่ายๆเลยครับ นับแต้ม เฉลี่ยต่อหนึ่งนัดนะฮะหาค่าเฉลี่ยนะฮะสมมติว่าคุณเตะไปยี่สิบเก้านัด นะฮะ ได้ไปแปดสิบห้าคะแนน นะก็เอาแล้วนะฮะยี่สิบเก้าไปหารแปดสิบห้าได้กันไป ง่ายๆจะเป็นทศนิยมหนึ่งจุดหรือสองจุดอะไรก็ว่ากันไปนะครับสองคือ เตะให้ครบ แล้วค่อยนับจำนวนอ่าแล้วค่อยนับผลการแข่งขันคือตอนนี้สถานการณ์ของพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันมีเกมตกค้างอยู่สองคู่ครับ ก็คือ ซิตี้เจอกับอาร์เซนอลและวิลล่าเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สี่ทีมเนี้ยเล่นไปแค่ยี่สิบแปดนัด ถ้าสองเกมนี้กลับมาเตะได้แบบ อ่ะ ถ้ามันไม่ไหวจริงแล้วอ่ะเตะแค่สองคู่ก็ได้วะ เตะสองเกมนี้ปุ๊บ ทั้งหมด ในพรีเมียร์ลีกจะเตะเท่ากันยี่สิบเก้านัดแล้วนับคะแนนตรงนั้น นะครับ แต่ถ้าสุดท้ายนะครับข้อสามแล้วเฮ้ยมันไม่ได้จริงว่ะเตะไม่ได้จริง แค่กลับมาเตะหนึ่งนัดสองนัดก็ยังไม่ได้นะฮะ แนวคิดที่บอกก็คือ นับแค่ครึ่งซีซั่นแรกสิบเก้าเกมแรกนะฮะ ที่ทุกทีมเจอครบหมดแล้วเนี่ย เป็นสามทางเลือกหลักๆครับที่เหลือก็คือเป็นปลีกย่อยครับเช่น เพลย์ออฟจัดอันดับว่านไปตกชั้นเลื่อนชั้นอะไรก็ว่านไป แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ แนวทางทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ากันมาเนี่ยนะฮะ ยังต้องพิจารณาตามปัจจัยของแต่ละประเทศนะครับสถานการณ์แต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะฮะการดูแลการควบคุมนะฮะการรับมือมาตรการของรัฐบาลไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆมองไปทีละเปราะ มองไปอย่างละเอียดอ่อนนะครับแต่ถ้า พูดกันในเชิงของฟุตบอลอย่างเดียวแล้วนะครับ ในแง่ของลูกหนังอย่างเดียวแล้ว ถ้าพรีเมียร์ลีกตัดจบยุติการแข่งขันนะครับและไม่ว่าจะเป็นแนวทางไหนนะครับที่จะใช้มาตัดสินการแข่งขันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ หาคะแนนเฉลี่ยต่อหนึ่งนัดนะครับหรือเตะให้ครบยี่สิบเก้านัดแล้วนับคะแนนกันนะฮะหรือเตะ แล้วนับแค่ครึ่งซีซั่นแรกสิบเก้านัดแรก อะไรประมาณนี้ บทสรุปสุดท้าย ลิเวอร์พูลยังจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่ดีครับ ที่เหลือคือเรื่องของการ เพลย์ออฟและ ว่าอันอาจจะต้องมีแย่งชิงอันดับโควต้าฟุตบอลยุโรปหรือ หนีการตกชั้นอะไรประมาณนั้น ก็ต้องรอดู ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะฮะ ตอนนี้ก็ถ้าวัดในห้าลีกใหญ่นะฮะฝรั่งเศสก็ตัดสินใจยุติตัดจบเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็เหลือแค่นี่แหละครับ อังกฤษเยอรมันสเปนอิตาลีคร่าวๆเลยนะฮะ สามสิบเมษายนนี้ รัฐบาลกลางของเยอรมนีประชุมนะครับว่าจะเคาะให้บุนเดสลีกากลับมาเตะได้หรือเปล่าถ้าได้บุนเดสลีกาพร้อมจะเตะในวันที่เก้าพฤษภาคมนะครับ หลังจากนั้นครับวันที่สี่พฤษภาคมนะฮะ สเปนกับอิตาลีจะมีมาตรการผ่อนปรนเรื่องของล็อกดาวน์ บรรดานักเตะจะเริ่มกลับมาซ้อมแบบ แยกเดี่ยวได้แล้ว ส่วนอังกฤษเนี่ย จะเริ่มมีการผ่อนปรนมาตรการล็อกดาวน์วันที่เจ็ดพฤษภาคมครับ แล้วหลังจากนั้น คาดว่าน่าจะค่อยๆทยอยกลับมาซ้อมกัน อีกสี่ลีกที่เหลือนะครับ จากวินาทีตรงนี้ ที่มีการคาดการณ์นะฮะบุนเดสลีกามีโอกาสสูงสุดครับ แล้วก็อีกสามลีกก็ว่ากันเท่าๆกันอังกฤษสเปนอิตาลี นะฮะรอดูแต่ทั้งหมด ยังยืนยันครับยังมีความต้องการที่จะกลับมาเล่น ให้ครบจนจบ รอลุ้นอดทนไปพร้อมๆกันครับเพื่อ ฟุตบอลที่เรารักแล้วก็คิดถึงนะครับสวัสดีครับ